ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปมึงไม่ต้องมาทำงานละ
เพราะอะไรครับเจ้านาย
เพราะอะไรยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
เจ้านายครับให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ไม่ได้
เจ้านายครับให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับงานนี้มันสำคัญกับผมจริงๆนะครับ
พอละพอละมึงรีบไสหัวไปตอนนี้เลย ไป
นี่มึงตาบอดเหรอ มึงตายเหรอ
ช่วย ครับช่วย ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ คุณครับ
ผมขอรบกวนคุณหน่อยได้ไหมครับ พอดี เงินและโทรศัพท์ผมถูกขโมยไป ผมอยากขอยืมเงินคุณสัก500เพื่อเป็นค่าเดินทางกลับบ้าน
เป็นเรื่องจริงเหรอครับคุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหม
จริงสิครับ คุณดูกระเป๋าผมไม่เหลืออะไรแล้ว ขอบคุณมากนะครับไว้ผมกลับถึงบ้านแล้วผมจะรีบคืนให้นะครับ
ฮัลโหลครับแม่
ลูก ค่ายาพ่อเดือนนี้ลูกยังไม่ได้โอนเลย ตอนนี้โรงพยาบาลเขาตามแล้วนะ
ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะรีบโอนไปให้ครับ
หยง แกจะจ่ายค่าห้องเจ๊เมื่อไหร่เนี่ย
เจ๊ครับผมขอเวลาอีกสัก2-3 วันได้ไหมครับ
ไม่ได้ ถ้าพรุ่งนี้แกยังไม่จ่ายค่าห้องเจ๊นะ แกเตรียมเก็บข้าวของแล้วย้ายออกไปได้เลย
เจ๊ครับ เอาเถอะแล้ว ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังอะ กินอะไรมาหรือยังเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหม
นี่คุณ เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าเราเลิกกันเถอะ ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นอนาคตเลย แม้แต่ค่าหอ คุณยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย เราจบกันแค่นี้นะ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
ครับผม
ผมมาสมัครงานครับ
อ๋อตอนนี้เต็มแล้วนะครับขอโทษด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ นี่เป็นประวัติการทำงานของผมครับ
นี่คุณเองเหรอ
เอ้า นี่คุณคือคนที่เคยยืมเงินผมนี่นะ
ใช่ ผมคิดว่า ผมไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว โลกนี้ช่างกลมจริงๆ วันนั้นผมรีบไปหน่อย ไม่ได้ขอเบอร์โทรคุณเอาไว้ ผมถามอะไรคุณอย่างสิ คุณเชื่อไหมว่าในโลกนี้ คนที่ทำดีต้องได้ดี
คนดีมักจะถูกรังแก แต่ผมเชื่อเสมอว่าฟ้ามีตา คนที่คิดดีพูดดีทำดี ยังไงก็ต้องได้ดี
คุณมาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว นี่เป็นเงินที่คุณเคยให้ผมยืม
เงินมันเยอะไปครับ ผมคงรับไว้ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นค่าแรงล่วงหน้า
ขอบคุณครับ